ทีมชาติไทยหลุด หนึ่งร้อย อันดับแรกของโลกโค้ชอิชิเปิดสาเหตุไม่ส่งเบนเดวิสลงตัวจริง ก็ต้องบอกนะครับว่าการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทีมชาติไทยของเราผลงานต้องบอกว่าแย่ที่สุดนับตั้งแต่ที่อิชิเนี่ยเข้ามาคุมทีมก็ว่าได้นะครับแพ้ให้กับเติร์กเมนิสถานนะครับทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ของโลกไปอย่างน่าอับอายนะครับหนึ่งประตูต่อสามนะครับหลายคนอาจจะเห็นกันได้นะครับว่าทีมชาติไทยของเรามีปัญหาในเรื่องของการเล่นในสนามหญ้าเทียมอย่างแท้จริงแล้วครับจังหวะจะสไลด์จังหวะจะควบคุมบอลเนี่ยถือว่าทำได้ไม่ดีเลยนะครับในเกมเมื่อวานแต่หลายคนก็ตั้งคำถามแล้วครับกับการเปลี่ยนตัวหรือว่าการส่งผู้เล่นลงตัวจริงของมาซาทาดะอิชิเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับหลายคนงงนะครับว่าเจริญศักดิ์วงกรนะครับกับเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยส่งลงไปได้อย่างไรในตัวจริงทีมชาติไทยนะครับทั้งทั้งที่ทั้งสองคนเนี่ยแม้ว่าจะเป็นนักเตะฝีเท้าดีเล่นตามแผนได้แต่ว่าเจ้าตัวไม่มีโอกาสลงเล่นในระดับสโมสรเลยนะครับหลายคนก็งงตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วอิชิไปดูฟอร์มมาจากไหนนะครับก่อนหน้านี้อิชิเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าเกมกับอินเดียเนี่ยเขาอยากจะเน้นเรื่องระบบทีมเรื่องของการเล่นนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยในเกมวันนั้นจากอินเดียที่ชนะมาได้มาจนถึงเกมที่แพ้เติร์กเมนิสถานเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นแทบจะยกชุดนะครับหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวแล้วสิ่งที่อุ่นเครื่องมาระบบทีมที่เตรียมมานักเตะที่ลงไปกับวันนี้มันคนละชุดกันอย่างนี้มันจะส่งผลอย่างไรกับนักเตะทีมชาติไทยนะครับและสุดท้ายเรื่องของการเปลี่ยนตัวนะครับทางด้านของเบนจามินเจมส์เดวิสเนี่ยถูกส่งลงมานะครับตัวสำรองนะครับซึ่งสาเหตุเนี่ยทางด้านของโค้ชอิชิก็เปิดเผยกับนักข่าวนะครับหลังจบเกมว่าสิ่งที่เจ้าตัวตัดสินใจก็เพราะว่าทราบดีว่าเบนจามินเจมส์เดวิสเนี่ยเป็นนักเตะที่มีความสามารถนะครับมีความมุ่งมั่นแล้วก็ความพยายามแต่การเล่นร่วมกับเพื่อนในการยืนตำแหน่งแล้วก็อาจจะมองว่าคนอื่นเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับก็เลยไม่ได้ส่งเบนเป็นตัวจริงนะครับหลายคนอาจจะเห็นแล้วว่าเบนลงไปเนี่ยดูมีประสิทธิภาพมากกว่านักเตะในชุดแรกนะครับก็เลยเป็นคำถามอีกหนึ่งคำถามที่อิชิเนี่ยต้องตอบให้ได้แล้วครับว่าสุดท้ายแล้วเบนจามินเจมส์เดวิสเนี่ยควรจะลงตั้งแต่ตัวแรกหรือเปล่านะครับสิบเอ็ดตัวแรกอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนตั้งคำถามกันมานานแล้วก็คือบรรดาตัวเก่าไม่ว่าจะเป็นธีราทรบุญมาทันนะครับสารัชอยู่เย็นถ้ามีวันนี้จะดีกว่าการไม่มีหรือไม่นะครับอันนี้ก็ยังคงเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับแล้วก็ต้องการคำตอบจากทางด้านของมาซาทาดะอิชินะครับและก็การแพ้ในเกมนัดล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าส่งผลเสียอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าเติร์กเมนิสถานเนี่ยอันดับโลกต่ำกว่าไทยเยอะนะครับซึ่งการที่พวกเขาเอาชนะไทยได้ในเกมอย่างเป็นทางการแบบนี้เนี่ยทำให้คะแนนฟีฟ่าของไทยเนี่ยถูกลบถึง สิบหก คะแนนกว่านะครับและมีโอกาสที่ทีมชาติไทยเนี่ยจะหลุดไปถึงอันดับที่ หนึ่งร้อยสอง ของโลกนะครับก็ต้องบอกว่าหลุดไปไกลพอสมควรนะครับจากเป้าหมายเดิมเนี่ยมีโอกาสลุ้นถึงอันดับ เก้าสิบสอง ของโลกนะครับและเรื่องของการแข่งขันเนี่ยตอนนี้มีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำนายออกมานะครับว่าโอกาสที่ทีมชาติไทยจะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหลือเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าเติร์กเมนิสถานเองเนี่ยตอนนี้ชนะได้แล้วก็นำเป็นจ่าฝูงไปเรียบร้อยแล้วทีมชาติไทยของเราต้องชนะรวดทั้ง สี่ นัดที่เหลือนะครับและก็จะต้องชนะเติร์กเมนิสถานให้ด้วยสกอร์ที่มากกว่า สอง ประตูด้วยในบ้านของตัวเองนะครับถึงจะมีสิทธิ์ในการเข้ารอบก็บอกว่าเป็นงานยากทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ยังมีโอกาสครับก็ติดตามช่วยกันเชียร์นะครับทีมชาติไทยกันต่อไปนะครับและก็